สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
สี่
เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ วันนี้พี่ยูโรไม่มีเพื่อนเล่น พี่ยูโรอยู่คนเดียว สวัสดีครับก่อนเร็ว
เก้าสี่
ครับสวยๆก่อน ทุจ้าก่อนเร็ว ครับ พี่ยูโรไม่มีเพื่อน
จม
อืม พี่ยูโรไม่มีเพื่อนเลย ตัวแสบนอนแล้ววันเนี้ย ไอคนที่นอนยากนอนแล้ว
เอาขึ้นแน่
นอนแล้ว วันนี้ถ้าอยู่กับตานอนง่ายอยู่ นอน
โอ้น้องจ้า
นอนอยู่กับปู่นอนง่ายอยู่ อยู่กับย่านี่ไม่นอนเลย
นอนไวดีเดี๋ยว
เออ
ดี
ครับ
ดีโชคดีใจ
ครับ
จะมีโชคดีโชคดีนะ
อืม รถ
จะมีโชคดีโชค
จักรยาน
ยาน
รถจักรยาน
มีโชคดีโชคนะ
อืม รถจักรยา
ใส่ตัวมันไม่วะ
น
ยาน
อืมไอ้
ตัวเราตุ้มบ่มัน
อะไร
เอ๊ะไปอยู่ด้วยวะ
ไปแล้ว ตัวอยู่ร้อยตัวละดอลร้อยได้
ตัวตามตัวไอ้ตัวที่รู้สึกว่างูมันปิดยังไงชี้ยังจะไปขัง
อืม บืนบืนอย่าเล่นตากแดดนะ อย่าเล่นตากแดดนะเราอ่ะ
เล่นเล่นเล่นในร่มเล่นในร่ม
อืม
เล่นอยู่ในร่ม ตัววันจะคลือวันโมเลย ฉีดมามากัด
เดี๋ยวก็มา
โอ้ยโอ้ยสิ อันนี้วันที่เวนที่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดเป็นเก้าสามสิบนบุญไงดิ
อืม
สี่วัน
ไม่ต้องไปเอาหรอกคันใหญ่นะ เอาคันเล็กก็ได้ ยูโร
อนุว่าคันเรามงคล
เอาคันใหญ่ทำไม เอาคันเล็กก็ได้ลูก ครับ
ที่เล่นเลย ที่เล่นเลย
อะไร
ครับ
จิต
ไหน มันติด
อะไร
มันติดอะไร
จิตจอย
เออ
มันไปไม่ได้
มันติดแล้ว
จิตนะ
ไปไม่ได้แล้ว
เออ ติดแล้ว เอาหาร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 
เออ
ติดแล้ว ขี่ไม่เป็นขอให้ได้จูงเอาก็พอ
ไปไหนอีก ไปไหนอีกวะ
อืม
จะขี้อะไรเดี๋ยวล้มอีก
ขี่ อย่า อย่าขี่ อย่าขึ้น
เออ
เดี๋ยวล้ม
แล้วขี่ไม่เป็นเดี๋ยวล้มนะ
ล้มเลย
อบาย
ล้มเล
ล้มนะล้มนะ
ย
อันตรายนะ
ล้ม
ล้มอันตรายนะ
อืม เจ็บนะ อ่า
เออ
รู้ไหม
โต
อ่า รู้ไหม เจ็บนะ
จีนะ
อ่า จูงเฉยๆ เออ จูงเฉยๆ
ไป
อ่า
ไปเลยไปเที่ยวไป
อ่าเจ็บนะ
เออ
อ่า
ใหญ่ใหญ่
เออค่ะ เจ็บนะ
ไปเลย
เจ็บนะ
อ่า
โตแล้ว
เออบอกตาเจ็บนะ
ไปเลย
ตา
เอออย่าขี่นะเจ็บนะ
เจ็บนะ
วิ่งไปเลยเอาขับไปเลย
เออ
ฮะ
ขับไป
พี่ยูโรไม่ขี่นะพี่ยูโรจูง
ด้วย
ทำไมไม่ขี่ไม่ขึ้นเลย
อืม
ด้วย
เออ
ขึ้นขี่เลยอ่ะ
ยิ่งเลย
ขี่ไม่ได้
ได้
อ่าสูง
เออไป
จุด
มันสูง
เอานางไปเลย
ดุด จุด
สูง
เอาจูงไปเลย
ศูนย์
จูงเอา
เงา
ครับ
ตา
เอาละ
อะไรจีใจ
อะไรยังเป็นไรอ่ะ
อืม
ทำไม
อืม
อ๋อเนี่ยเหรอ มันตกก็สิมันก็จูงไม่ได้อะลูก เออ โซ่มันหลุดสิ
โอ้โซ่แล้ว
โซ่มันหลวมอะ
ย่นมาเลย
ไปเอาคันแดงไป
ฮะ
เอาคันแดง
สีแดงนู้น
เอาแค่
ไป
ไม่ได้
เออขี่ไปใช่
เอาไม่ได้ก็ขับไปจูงไป
เอาไปไว้เลย
เอาไปเก็บเลย
นู่นเก็บในนู่นเก็บไว้นู่น ไป เดี๋ยวให้ตะแดงทำให้ ไว้นู่น
เดี๋ยวเอาให้คนอื่นเขาเอาเอาช่างทำให้ก่อน หนูเอาไปไหน ฮะ มาทางนี้ไม่ต้องไปทางนู้นยุงมันกัดมันมันมืดมานี่มา
จับ
ยุงมันกัดมานี่เลย
เออเออไปนั้นพอแล้วมานี่
ผีหลอกด้วย มากลัวผีหลอกด้วยกลัวตุ๊กแก
ฮะ
ตุ๊กแกมา
แกเยอะนะ
ตุ๊กแกด้วยมา
เออแกตาแก
กลัวตุ๊กแก เออกับแกมาแล้ว
แกเยอะเลยอ่ะ
เออถอยมาถอยถอย
ถอยหลังมาเลย
อ่าเดี๋ยวตุ๊กแกมันบอกว่ากินตับ
เออ แกมากินตับเออถอย
เออกินตับแก่ตับแก่เลยมันบอกอ่ะ
รู้จักตะแกไหม
เออ มาอย่าไปเล่นตรงนู้นนะกลัวตับแก มันจะกินตับ
จับ
เออ ตุ๊กแกมันจะกินตับใครวะ เออไม่ต้องไปทางนู้นยุงมันกัดแล้วก็กลัวตุ๊กแกมันกินตับด้วย กลัวตุ๊กแกกินตับด้วย
เอ ดับเบิล
เออกินตับเลย
อืม
ครับ
อืม
อืออยู่นู่นเหรอ
อืม
เอออยู่ตรงนู้น ตัวใหญ่ไหม
ไก่
ตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่แค่ไหนดูดิ
อืม
โอ้ตุ๊กแกใหญ่มากเลย โอ้อยู่ตรงไหนนะ
อืม
โอ้มันอยู่ใต้นู้นน่ะเหรอ
ไก่
โอ้ อยู่ใต้นู้นเลย นะ
ใจหนู
เออ มันรอกินตับแมคโครใช่ปะ
ดูจับ
เอออยากกินตับแมคโครกับลีโอใช่ปะ
ไอ
ใช่
ขี่เลยเอารถเลย ขับไปเลยชัก ขับรถเลยเอา
ตุ๊ก ตุ๊กแกรอกินตับแมคโครกับยูโรเอ้ยมัก
เอาขับไปเลย
ลีโอใช่ปะ
ไอ
เออไม่กินไม่กินยูโรใช่ไหม
ไอ
กินไหม
กินดมดาว
อ๋อกินตับนะจับปีใหม่ด้วย
ไหนเอ่ย
เออ กินตับปีใหม่ด้วยกินตับไอด้าด้วย
ไอเลย
ง่วงนอนยัง
นอน
นอนยัง
นอนแล้ว
อินมามานอนเร็ว
เออ ให้ตาให้นอนไป
มานอนเร็ว นอนตรงนู้น
ง่วงนอนแล้วกินนมนอนไป
เออกินนมไหม
นอน
นมนอนไหม
เออเอานอนนู้นนอนนู้นนอนนอนให้
นอนได้แล้ว
เร็ว
เอาวางตรงนั้นแหละโอ้ยก็นั้นอุ้ยลูกกู
นอนเร็ว อู้มาเคลียร์เคลียร์
โอ้ยตายตาย
ล้มไหมล้มไหมไม่นอนเต้น
เอาไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องเอาลุกขึ้น
อย่ายุ่งไหม ไม่นอนเต้น
พอลูกวางตรงนั้นแหละให้มันล้มอยู่ตรงนั้นแหละโอ้จับไม่ทันดีไม่โดนหลานเต็มๆเนาะมึงเอ้ย
เนี่ยรู้ตัวทุกๆที่ไหน
พอไม่ต้องไปเอานอนก่อนเออนอนนอนรอกินนม นอนรอแล้ว
เฮ้ยเออนอนก่อน
นอนรอกินนมเลย
ใจจับไป
นอนรอเลย
ปิ้มดู
ครับ
โย
อืม นอนรอกินนมกลัวตุ๊กแกนะ
แต่นอนทีแล้ว อืม
อะไรนะ
เออกลัวตุ๊กแกนะ
อืม
ไอ้ตัวน
เออนอนนอนเฉยๆนอนเฉยๆเลยนะ อืม
นู่น
นู่น อยู่นู่นเลย
นู่น
เออไปเลยนะแม่ยูโรจะนอนแล้วนะ
นอนนะ
อ่า
อืม
ยูโรจะนอนแล้วนะ
นะ
อ่า เออยูโรไม่ดื้อแล้วนะ
นะ
อืมนอนแล้ว
นอนแล้ว
แล้วนอนแล้วนะ
อืมนอนแล้วรอกินนมนอนแล้ว
นอนแล้ว
อ่าไปนะกลับบ้านไป
นะ
บอกตุ๊กแกกลับบ้านมันไป
ฮะ
ตุ๊กแกกลับบ้านมาแล้ว
จำจำ
อืม ตุ๊กแกไปแล้ว
อืม
เอเย
อืม เดี๋ยวมันมาใหม่นอนไปนอนไป
นอนเลยนอนเลย
นู่น
นู่น นู่นนู่นเลย
นู่นแล้ว
ใช
อืม่
ใจ
ใช่เลย
แล้วอ่ะนอนนอนเลยนอนเลยลูก
แม่
เอานอนรอก่อนคร
ใจ
นอนเลยนอนก่อนตาใจแล้ว
ับ
เอ็นแล้ว
ครับ
อืม
เอ็นแล้ว
ครับ
นอนก่อนนอนก่อน
เอ็นแล้ว
โอ้ยตุ๊กแกมันอยู่แล้วมันหลบไปแล้วมันแอบอยู่
อยู่ที่นู่น
เออใช่อยู่ห้องน้ำปะ
น้ำ
เอออยู่ห้องน้ำอย่าไปใกล้มันนะ
ได้นะ
เอออย่าไปใกล้มันนะ บอกตาอย่าไปหามันนะ
น่ะ
เออ
ไหนแล้ว
เออตาอย่าไปนะ
ฮะ
บอกตาอย่าไปนะ
เอ๊ะเอ๊ะนายแล้ว
เออแกกัดนะ
อยู่นู่น
จ้า นู่นแน่
น้ำ ไป
เออ
น้ำ
น้ำ แกกินน้ำ
นอนเลยนอนให้เลย
เหี่ยว
อ่า
ตา
แกไปกินน้ำแล้ว
เย็นกับข้าว โอ้ย
เอ็นน้ำแล้ว
เอออับแอร์กินน้ำแล้ว
เอ็นน้ำแล้ว
อับแอร์กินน้ำแล้ว
เอ็นน้ำแล้ว
อืม
ไหนแล้ว
ร้อนเดี๋ยวนั่งรอก่อน ร้อน
นอนเลยนอนเลยเดี๋ยวเปิดพัดลมให้
นอนเลยนอนเลย
นอนเลยนอนเลยเปิดพัดลมให้
น้ำเมา
ฉันจะเปิดพัดลมให้นอนเลย
ไหนแล้ว
เออ
อืม
เอ
เออ
นอนเลยแล้วเปิดพัดลมให้
นอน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 
โอ้นู่นนู่น
ไม่รถไฟแล้วนอนเลย
นอนนอนนอนดีดีนอนนอนนอน
นอนดีๆเลย
โอ้นู่นนู่น
โอ้นอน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 กินนมนอน
นอนดีๆเลย
โอ้ ว้ายนอนนอนนอนกินนมเลย เออนอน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 
นอนนั่นแหละเออ
ไป
ไปเออนอนนอนนอน
นอนกินนม
ฮะ
นอนดีๆนอนตรงๆเก็บเปิดพัดลมให้แล้ว
เออ เออเปิดพัดลมนอนนะ
อืมนอนดีๆนอนเลยนะนอนเลย
นอนเลยนะ อืม
วิทยุให้แล้ว ฮึบ
เอาหวัดดีกล้องก่อนหวัดดีครับก่อน
เอาดี
หวัดดีครับก่อน
เร็ว
สวัสดีคร
เออทุเออั
บสวัสดีครับคลิปนี้ยายเพ็ญขอจบแค่นี้นะคะเอาหลานนอนก่อนนะคะ
อืม อืม นอนแล้วเอานอนเลย
สวัสดีค่ะ